สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เอา Mazda 2 1.3 High Connect สีขาวมุก ทรงสปอร์ตสวยๆ นะฮะ ตรงนี้เป็นสไตล์ซีดานนะฮะ เป็นรถเก๋งสไตล์ซีดาน เอามารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ คันนี้สีขาวเปิดราคา 399,000 บาทกับปี 2016 นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ ทางเรานะครับได้เบิกชุดแต่ง ก็เป็นสเกิร์ตรอบคันนี่แหละนะครับแล้วก็ แม็กขอบ 17 ยางใหม่ นะ ใส่ให้ นะใส่ให้เลยใส่ให้ลูกค้าไปในราคา 399,000 บาทนี่แหละนะครับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างนะครับเจ้าของเป็นผู้หญิงใช้ แต่ค่อนข้างที่จะ ใช้รถแบบทะนุถนอมพอสมควรนะครับ ในสภาพของตัวรถเนี่ย นะ รับประกันกันนะครับไม่มีชนหนัก นะคือคัดเกรดมา ใครสนใจนะครับ อยากได้ Mazda ไปใช้งานก็ ทักทายเข้ามานะรถเนี่ย สวย สวยตรงปกนะฮะ ต้องบอกว่าสวยตรงปกละนะ ดูรายละเอียดกันนะครับตัวนี้จัดชุดแต่งให้นะครับ นะเบิกศูนย์ให้เลย รอบคันกันไปนะครับ กันชนหน้านี่แหละนะสเกิร์ตหน้าเขาเรียกนะก็ ให้มาดูสปอร์ตขึ้นแหละนะครับเพราะว่ารถ Mazda 2 เนี่ยสไตล์เป็นรถ ออกแบบออกแนวสปอร์ตสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ปี 16 นะครับ 1.3 High Connect นะครับ กุญแจมี 2 ดอกครบนะครับ book คู่มือพวก service อยู่ครบหมดเลย นะตัวนี้ นะครับ มาดูส่วนของด้านหลังกัน ปี 2016 นะครับ 399,000 บาทนะถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ นะซื้อสดไม่มีแวตนะตัวนี้เป็นรถบุคคลนะครับ ตัวนี้ยางเบิกให้ใหม่เลยนะครับขอบ 17 นะ 21545 นะครับ แม็กก็เบิกใหม่นะฮะ คือชุดแม็กชุดยางนี่ก็แล้วก็ชุด ของแต่งเนี่ย นะฮะก็ ใหม่หมดแหละนะครับจัดให้ใหม่ๆเลยให้แบบ เป็นรถทรงสปอร์ตเลยสวยๆเลยนะ ไม่ได้ดูแบบ แต่งแบบเลอะเทอะรุงรังมากนะครับเดี๋ยวก็ clean clean นะฮะ ดู clean clean ดูเนียนๆดี นะในส่วนของด้านหลังตัว Mazda 2 ตัวนี้ก็ มีกล้องหลังให้ด้วยนะ มีกล้องหลังนะครับ เป็นท่อหลอกนะครับ diffuser ท่อหลอกเป็นท่อคู่นะฮะ ยิงท่อเขา ก็ อยู่ด้านในแล้วก็ หุ้มปลายเตเลตให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 1.3 High Connect นะครับเป็นเครื่อง 1,300 นะแต่ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง นะครับพอๆกันกับรถ Eco Car พวก 1,200 นะประหยัดกว่าด้วยซ้ำนะครับแถมยังได้อัตราเร่งที่ดีนะครับ การขับขี่ ที่มั่นใจมากขึ้นนะครับเวลา ผมรีวิวรถแต่ละคันเนี่ยผมจะทดลองขับมาด้วยนะครับทดลองขับแล้วก็ เอาความรู้สึกที่ได้จากการขับรถแต่ละคัน นั้นเอามารีวิวเอามาพูดให้ฟังนะอันนี้ก็เป็น ส่วนตัวของผมเองนะฮะที่เรารู้สึกนะครับก็ อาจจะแตกต่างจากหลายๆท่านก็ ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้มี เขาเรียกว่าจออะไรผมเรียกว่าฮับก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะ เป็น ตัวนี้จะสะท้อน ตัวเลขความเร็วให้เราดูนะครับเป็นดิจิตอลนะ เวลาวิ่งไปก็จะขนาดใหญ่พอสมควรนะครับชัดเจน นะหน้าปัดหน้าจอ นะครับ Mazda 2 คือความหรูหรานะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นะพวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง นะทรงสปอร์ต นะครับเดินตะเข็บด้วยนะครับเห็นไหม Kevlar มี พวกแป้นพวกอะไร Kevlar มีหมดนะครับ แอร์ก็ยังเป็นออโต้นะ ครับเนี่ย เป็นแอร์ออโต้นะครับเย็นไวด้วยเนี่ยเข้ามาปุ๊บเย็นปั๊บเลย นะครับ ช่องแอร์เป็นทรงกลมนะออกแบบได้ดีได้สวยนะ คือความหรูหรา เด่นชัดมากเลยคือจุดเด่นของ Mazda 2 เนี่ยนอกจาก รูปร่างหน้าตาที่สวยงามนะทันสมัยแล้วนะครับเหลี่ยมสันต่างๆคือดีไซน์ออกมาแบบ ถูกใจวัยรุ่นนะถ้าพูดตามจริงก็ คือล้ำนะภายในยังไม่ได้ดูแบบแย่นะครับนะ ดูดีกว่า หลายๆแบรนด์นะครับ ที่ ปีเดียวกันราคาเดียวกันนะ ต้องยอมรับเลยแล้วก็เทคโนโลยีนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายใน นะครับ แล้วก็ การออกแบบนะ มีความหรูหราอยู่แล้วนะครับ มีความหรูหรา นะฮะ จอย นะครับ เนี่ย พวกนี้ ปุ่มสัมผัสพวกนี้นะครับ นะ คือแสดงให้เห็นว่าความใส่ใจนะครับนะในการทำรถ นะของแต่ละค่ายเนี่ยแตกต่างกันนะครับในราคารถที่ใกล้เคียงกันหรือว่า segment เดียวกันนะผมยังมั่นใจเลยว่าผมขับรถ Mazda ทุกครั้ง นะในกลุ่มของรถ Eco Car นะครับเครื่องไม่เกิน 1,500 เนี่ยนะผมมองว่า Mazda เนี่ยรู้สึกว่ามันแน่นกว่านะครับมันขับแล้วรู้สึกกระชับกว่ารู้สึกคล่องตัวกว่าแล้วก็ รู้สึกว่ามันปลอดภัยด้วยนะ รู้สึกว่ามันปลอดภัยมันไม่โคลงเคลงมันไม่หวิวพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยช่วงล่างอะไรแล้วแต่ถ้านี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับความรู้สึกนะบางคนก็จะอวยกันเกินไปจริงไม่ได้อวยนะครับก็คือเรามีโอกาสได้จับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วผมก็ขายรถทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าในปีเดียวกันเนี่ยเจ้ามาด้าเนี่ยถูกกว่าเพื่อน นะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ อยู่ที่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนชอบแบรนด์อะไรถ้าบางคนก็ชอบแบรนด์นั้นก็ต้องชอบแบรนด์นั้นไปนะครับก็ต้องรับแบรนด์นั้นให้ได้ นะแต่ผมเนี่ยเป็นคนขายผมก็ เล่าตามความรู้สึกที่ผมจับได้ อันนี้นะครับ นะ แล้วก็ อย่างอื่นนะครับก็คืออัตราการสิ้นเปลือง อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเทียบกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ นะไม่ได้แตกต่างกันเลยกับรถ 1,200 รถ 1,000 หรือประมาณนี้นะครับไอตัว 1,300 ของ มาสด้าเนี่ย นะ ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมก็มีโอกาสได้ขับแบบ ไกลพอสมควรนะครับในระยะทาง ที่ไกลแล้วก็ รถติดสภาวะ คือถนนจริงแหละนะครับ ก็เคยได้ใช้นะครับอันนี้ก็ เอามาแชร์นะครับเอามาแชร์มาเล่าอะไรที่มันดีแล้วก็เล่าสู่กันฟังกันนะครับ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ นะครับในส่วนของรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์เนี่ย มาสด้าเขาสวยอยู่แล้วนะครับปีเดียวกันนะครับ segment เดียวกันนะ และที่สำคัญไปกว่า อย่างอื่นนะครับคือรถของเรา เรารับประกันนะครับ นะ เรารับประกันให้กับลูกค้าแล้วว่าโครงสร้าง body ต่างๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มีคู่มือมี book service อยู่ครบนะครับ 399,000 บาทนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับทักเข้ามานะครับ 096-149-9985 นะครับเอารถสวยๆทรงสปอร์ตนะฮะ ขับแล้วมั่นใจนะครับพวงมาลัยก็คม นะ นะ บางทีกล้องมันอาจจะแพนไป มั่วหน่อยนะครับอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยผมใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วผม ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่กับเครื่องมือใหม่นะฮะ ก็เป็นว่า มานำเสนอมารีวิวให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับนะข้อมูลอื่นๆหรือจุดอื่นๆถ้าหากใครอยากดูอยากรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับนะไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์เข้ามาหรือว่าสะดวกรับสายก็ฝากเบอร์เข้ามานะครับใต้คลิปก็แล้วกันนะครับวันนี้เอา Mazda 2 1.3 High Connect ปี 2016 ครับมารีวิวให้ FC ได้ดูได้ชมกันตัวนี้ไม่วิ่งไปแล้ว 120,000นะครับ 399,000 บาทนะราคาไม่ถึง 400,000 เลยนะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับวันนี้สวัสดีครับ